นะมัตถุรัตนัตยสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้โดยเองชอบผู้เป็นบรมครูของสัตว์โลกทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และขอนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์และองค์อรหันตสาวกทุกๆพระองค์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกทุกรูป และขอเจริญพรไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้เป็นญาติสัมมาปฏิบัติทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันพระอีกวาระหนึ่ง เป็นวันที่เราชาวพุทธทั้งหลายให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าได้ทรงบัญญัติให้เราทั้งหลายที่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะวันนี้ก็เรามาโน้มรำลึกถึงคุณของพระองค์ท่านคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และวันนี้ก็เป็นเรียกว่า วันศาสตร์วันศาสตร์ไทย ถ้าตามที่บ้านอาตมาภาพเขาเรียกว่าวันแซนโดนตา ทางภาษาเขมรเขาเรียกว่าวันแซนโดนตา แซนก็คือเส้นไหว้นั่นแหละ โดนตาคือ ไหว้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับสังขารไป และก็เป็นวันที่เราชาวพุทธทั้งหลาย เป็นวันที่เราพึงกระทำเก้าประการคือหนึ่งดูแลพ่อแม่ สองเผื่อแผ่แบ่งปัน สามขยันทำงาน สี่ลูกหลานอบรม ห้า ชื่นชมคนดียกย่องคนดีส่งเสริมคนดี หก หลีกหนีคนพาลไม่เกี่ยวข้องด้วยกับคนพาล เจ็ดถวายทานแด่พระสงฆ์องค์สามเณร แปด มั่นคงในพระรัตนตรัยไม่งอนแง่นคลอนแคลนไม่ลังเลสงสัย ในคุณของพระรัตนตรัย เก้า ตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานพอดีพองามหรือถ้าเรามีบุญญาธิการ เราก็ปฏิบัติจนถึงแดนแห่งเกษมสารคือโลกุตระนิพพานเลยทีเดียว ถ้าเรามีกำลังน้อยเราก็ปฏิบัติเช่นว่าวันนี้วันพระเราก็มารักสมาทานศีลมาการทำให้ทานรักษาศีลประพฤติวัดปฏิบัติพอดีพองามของตนไป นี่เขาเรียกว่าชาวพุทธโดยแท้ ชาวพุทธแก่นแท้เราต้องมี การเช่นว่าวันพระเราก็ควรมาอย่างสม่ำเสมอนี่ก็เรียกว่าชาวพุทธอย่างแก่นทองแท้ไม่ใช่ชาวพุทธแต่ตามทะเบียนบ้าน อย่างนั้นเขาก็เรียกว่าชาวพุทธอยู่แต่ชาวพุทธแต่ในนาม แต่ถ้าชาวพุทธอย่างแท้จริงแล้วมีศีลก็รักษาศีลมีทานก็ควรให้ทานอย่างสม่ำเสมอ ทานนี้ไม่เฉพาะเจาะจงแต่เงินทรัพย์สินเท่านั้นได้ทุกอย่างอภัยทานก็คือทานอย่างหนึ่งคือการให้อภัยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระเราควร มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของพวกเราที่ล่วงลับดับสังขารไป วันนี้เป็นวันศาสตร์ ศาสตร์ศาสตร์ไทย เมื่อคืนที่บ้านอาตมาภาพก็ เรียกว่า เอา สิ่งของเช่นว่าพวกขนมนมเนยข้าวต้มข้าวมัดข้าวอะไรต่างๆใส่ในกระด้งแล้วก็นำไปวัดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเมื่อเช้าพระสงฆ์ท่านก็สวดทานปารมีสามสิบทัศเพื่อสมโภช ของที่จะไป วันเส้นไหว้บรรพบุรุษในวัน ในวันนี้ เมื่อเช้าก็มีการตักบาตรสวดพาหุง เรียกว่าบทชัยชนะมารทุกหมู่เหล่า เรียกว่าวันแซนโดนตาทางภาษาเขมรก็เรียกวันแซนโดนตา ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าวันเส้นไหว้บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย วันประชุมงานใหญ่นั่นเอง ศาสตร์แปลว่าฤดู ฤดูไม้ผลิที่เรากำลัง เอ่อเช่นว่าทำเกี่ยวกับการปลูกข้าวมันก็กำลังผลิเบ่งบานออก เอ่อวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยแต่ถ้าตามแต่ละภาคเขาจะเรียกไม่เหมือนกัน เช่นว่าภาคใต้เป็นวันชิงเปรต ถ้าภาคกลางเขาเรียกว่าวันศาสตร์ ถ้าภาคอีสานเขาเรียกว่า วันข้าวสาก ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าสลากพัด ส่วนที่บ้านอาตมาภาพนั้นเขาจะเรียกว่าวันเบญทม คือวันแซนโดนตานั่นเอง วันเส้นไหว้บรรพบุรุษ เรื่องการทำบุญนี้มีมานานแล้วท่านสาธุชนทั้งหลายมีมานู้นครั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพระองค์ก็ประกาศพระศาสนา แต่ก่อนที่จะมาถึงศาสนาของพระองค์นั้น นู้นตั้งแต่พระปุตสะพุทธเจ้า ลงมาพระกกุสันโธ โกนาคมโนกัสสโปกัสสปะ จนมาถึงโคตโมโคตมะ คือพระสมณะโคดม นู้นมีมาตั้งครั้งนู้นแล้วมีมานานแล้วเรื่องการทำบุญการอุทิศส่วนกุศล แต่มีอยู่ ญาติเขาเรียกว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารเออ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารนู้นตั้งแต่ตนได้เกิดพร้อมกันนู้นตั้งแต่พระเจ้าปุตสะ พุทธเจ้า แล้วก็พวกเหล่านี้ก็ได้ค่าจ้างจากพระเจ้าพิมพิสารเพราะพระเจ้าพิมพิสารนี้ ได้รับเป็นนายขุนคลังในพระราชวัง เรียกว่าเป็นผู้รับจัดภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลสำหรับที่จะไปถวายกับพระสงฆ์องค์สามเณรที่วัด พระเจ้าพิมพิสารเมื่อเห็นดังนั้น ก็ไปชักชวนญาติของตน ไปชักชวนญาติของตนมาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารก็ยินดีที่จะให้มาช่วย เมื่อ มันตามคนธรรมดาว่าคนมันโลภจะไม่รู้จะว่ายังไงคนมันโลภ แต่พระเจ้าพิมพิสารไม่รู้หรอกว่าจะเกิดแบบนี้แต่ก็ให้ญาติพี่น้องมาช่วย ไม่นานนักญาติพี่น้องของพระเจ้าพิมพิสารนั้นเกิดความโลภขึ้นมา ว่าเออพระก็ยังไม่ได้ฉันข้าว เอ่อพระภัตตาหารเช้าเราก็ยังไม่ได้ถวาย แต่เรากลับกินข้าวก่อนพระอีกต่างหาก ญาติของพระเจ้าพิมพิสารทำอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเห็นเกิดความโลภขึ้นมาก็เลยก่อนที่จะนำภัตตาหารเช้าไปถวายกับพระสงฆ์แต่ตนเองกลับลักลอบกินก่อนพระสงฆ์อีกต่างหาก พระเจ้าพิมพิสารไม่รู้หรอกแต่เพราะญาติของตนน่ะ ทำอย่างนี้ตลอดจนไม่นานตนเองก็ตายลงไป จนไปตกในนรกอาเวในนรกก็เรียกว่าเป็นนรกที่ หิวโหยตลอดเวลากินจะกินอะไรก็กินไม่ได้ จะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้อดอยากตลอดที่เรียกว่า ตกอยู่ในขุมนรกเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแสนกว่าหมื่นปีแสนปี เมื่อไม่นานพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระกกุสันโธพุทธเจ้า ได้อุบัติขึ้น พวกนี้ก็ หลังจากพ้นจากนรกแล้วก็กลับมาเกิดเป็นเปรต เมื่อเกิดเป็นเปรตแล้วพวกนี้ก็มาทูลถามพระกกุสันโธพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่นะเมื่อไรหนอข้าพระองค์เนี่ยจะหลุดจาก เวรกรรมนี้เมื่อไรสักทีเมื่อไรจะหลุดหนอ พระกกุสันโธพุทธเจ้าก็ตรัสกับพวกเปรตเหล่านั้นไปว่า เอ่อ ท่านทั้งหลายจงรอไปก่อนเถิดในศาสนาของเรานี้ ท่านทั้งหลายจะยังไม่หลุดพ้นหรอกท่านจง รอไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งเถิดว่า คือพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปก็คือ เอ่อ โกนาคมโนพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้ากกุสันโธ พุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้วเปรตเหล่านั้นก็ตั้งใจรอ ที่พระพุทธเจ้าโกนาคมโนจะมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้อีกพระองค์หนึ่งองค์ที่สอง เมื่อพระพุทธเจ้าโกนาคมโนพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้แล้ว เปรตเหล่านั้นก็มาทูลถามพระพุทธเจ้าอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อไรหนอข้าพระองค์เนี่ยจะหลุดพ้นจากนรกนี้เสียทีเกิดจากเป็นเปรตวิสัยนี้เสียที พระพุทธเจ้าโกนาคมโนพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า ท่านทั้งหลาย ท่านจงรอไปก่อนเถิดจงอดใจรอ ท่านจงอดใจรอไปก่อน ท่านจะยังไม่หลุดพ้นในตอนนี้หรอกแต่ท่านก็จงไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งในภัทรกัปนี้คือองค์ที่สามองค์ที่สามก็คือพระกัสสโปพุทธเจ้า เมื่อพระโคโกนาคมโนพุทธเจ้าได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเปรตเหล่านั้นก็ตั้งใจรออีกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เนาะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีก เป็นแสนปีเลยนะโยมกว่าพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเป็นแสนแสนปีเลยทีเดียว จนแผ่นดินทับถมมาหนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์เท่าไหร่คุณโยม สิบหกกิโล แผ่นดินนั้นมันทับถมจนสิบหกกิโลเทินเทินเทินขึ้นไปจนแบบสิบหกกิโลเลยมันหนาขนาดนั้นเลยทีเดียว ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นสิบหกกิโล ทุกวันนี้ที่เป็นภูเขาก็เพราะว่าแผ่นดินน่ะมันเสมอเท่าภูเขานั่นแหละ แต่ที่มันมันลดลงลดลงก็แผ่นดินมันก็เลยลดลง นี่เรียกว่าสิบหกกิโลหนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโล เมื่อพระพุทธเจ้าโกนาคมโนได้ดับขันไปแล้ว พระกัสสโป พุทธเจ้าก็ได้มาตรัสรู้อีกพระองค์หนึ่ง เมื่อได้มาตรัสรู้แล้ว เปรตเหล่านั้นก็ตั้งใจรอแล้วก็ได้มาทูลถามพระพุทธเจ้ากัสสโปพุทธเจ้า ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันนี่นะตั้งใจรอมานานแล้วที่จะได้พบพระพุทธองค์ เมื่อไรหนอข้าพระองค์จะหลุดหลุดพ้นจากกองทุกข์นี้ไปได้คือเป็นเปรตนั่นเอง พระพุทธเจ้ากัสสโปพุทธเจ้าก็ตรัสกับเปรตเหล่านั้นว่าข้าแต่ ท่านทั้งหลายท่านจงรอไปก่อนเถิด ในศาสนาของเรานี้ท่านจะยังไม่หลุดพ้นหรอก ท่านจงไปทูลถาม องค์ที่สี่คือพระสมณโคดมพุทธเจ้าคือยุคปัจจุบันนี้แหละ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ในภัทรกัปนี้ เมื่อพระกัตโก กัสสโปได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ไม่นานนัก ไปถึงอีกแสนปีกำไร สี่อสงไขยอีกแสนปีกำไรแสนกัป พระพุทธเจ้า พระสมณโคดมก็อุบัติขึ้นเมื่อตรัสรู้แล้วก็สั่งสอนเวไนยสัตว์ไปทั่วโลกเผยแผ่จนทุกวันนี้ เมื่อเปรตเหล่านั้นได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็กระยิมยิ้มย่องว่าโอ้ เราก็ตั้งใจรอมานานแล้วที่ได้ฟังคำของพระกัสสโปพุทธเจ้าว่าท่านจะหลุดพ้นในยุคของพระสมณโคดมเปรตทั้งหลายเหล่านี้จะหลุดพ้นในยุคของพระสมณโคดม เมื่อเปรตเหล่านั้นไปทูลถามก็ ท่านทั้งหลาย ท่านจะมีผู้ที่มาทำทานให้ท่านจะได้หลุดพ้นจากเปรตนี้คือ ผู้เป็นกษัตริย์แคว้นเมืองมคธแคว้นเมืองมคธที่เป็นพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารรู้ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จตรัสรู้แล้ว ก็มาสั่งสอนจนรู้ว่าพระพุทธเจ้านะ มาที่ สวนของตนคือสวนเวรุวัน ไม่นานนักพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสาร ก็บอกว่า เออท่านทั้งหลาย ท่านจงไปฟังธรรมกับเราเถิดตอนนี้พระพุทธองค์เสด็จอยู่ที่สวนไม้ไผ่ของเรา เอ่อเวรุ เวรุแปลว่าไม้ไผ่ วันนะแปลว่าป่า ฉะนั้นเขาจึงเรียกว่า วัดป่าไม้ไผ่ เป็นและเป็นวัดแรกด้วยเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาอีกด้วยเป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสารถวายแก่พระพุทธองค์ในขณะนั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้สดับฟังธรรมแล้วก็เกิดความปีติเกิดเป็นโสดาบันขึ้นมาบรรลุเป็นโสดาบันอริยสงฆ์ เป็นชั้นต้นอริยสงฆ์ชั้นต้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารบรรลุเป็นโสดาบันแล้วก็ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย แล้วก็ถวายสวนเวรุวันนี้แหละให้แก่พระพุทธเจ้า คือวัดแรกของพระพุทธศาสนาด้วย เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้วไม่อุทิศตกกลางคืนก็สุบินนิมิตเห็นว่าเปรตญาติของเจ้ากรรมนายเวรของญาติพิมพิสารมาหา เมื่อ มาหาพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็โอ้เป็นอะไรเนาะนี่ก็เลยตอนเช้า ไปทูลถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกมิได้เป็นเหตุอันใดดอกมหาบพิตร แต่กระนั้นเขาเป็นญาติของพระองค์มานู่นตั้งแต่อดีตชาติ แต่บัดนี้เขามารอพระองค์ท่านให้อุทิศส่วนกุศลให้เขาแต่เมื่อวานน่ะพระองค์ทำบุญแล้วไม่อุทิศส่วนกุศลให้เขาเขาจึงมาขอส่วนบุญกับพระองค์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารดังได้ยินดังนั้นก็ทำบุญอีกทีหนึ่ง แต่ถามว่าพระเจ้าพิมพิสารทำบุญตั้งแต่เช่นว่าทำเมื่อวานแล้วแต่ทำไมไม่เอาบุญเมื่อวาน อุทิศให้กับเปรตในวันนี้มันไม่ได้ เช่นว่าเราทำบุญวันนี้เราก็ต้องอุทิศวันนี้จึงจะได้จึงจะได้อานิสงส์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารรู้ดังนั้นก็ตอนเช้าไปทำบุญกับพระองค์ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลเสร็จก็อุทิศส่วนกุศล เปรตเหล่านั้นก็ เรียกว่าอิ่มหนำสำราญมีสะโบกขรณีที่พระเจ้าพิมพิสาร ทรงหลั่งทักษิโณทกคือน้ำอันบริสุทธิ์ด้วยฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง เมื่อเปรตเหล่านั้นได้อิ่มหนำสำราญได้เรียกว่าหลุดพ้นจากเปรตแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวงสวรรค์แต่เทพบุตรนี้ไปเกิดแล้วไม่มีเสื้อผ้าอีก เทวดาเหล่านั้นก็มาทูเอ่อมาหาพระเจ้าพิมพิสารอีกพระเจ้าพิมพิสารก็โอ้เราก็ทำบุญไปให้แล้วทำไมยังมาหาเราอีก พระเจ้าพิมพิสารก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเออมันเป็นเพราะว่าท่านน่ะไม่ได้ถวายผ้าไตรจีวรไม่ได้บริจาคเสื้อผ้าให้แก่คนยากจนนั่นแหละมันจึงเกิดทำให้เทวดาเหล่านั้นน่ะไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นกายทิพย์ไม่ปรากฏขึ้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ยินดังนั้นก็ถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์องค์สามเณรในสมัยนั้น เปรตเหล่านั้นก็เมื่อได้ รับอนุโมทนาแล้วก็ได้บุญของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเลยจึงมาอนุโมทนากับพระเจ้าพิมพิสารว่าโอ้ เราขออนุโมทนากับพระองค์ด้วย นี่แหละท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระเราควรทำบุญ ควรส่งเสริมคนดีคนควรยกย่องคนดี คนพาลควร ปัดเป่าออกไปเหยียบให้มันจมดินไปเลยคนพาล ฉะนั้น การทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ด้วย ฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระเราควรตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ขอเจริญสุขเจริญธรรมเดชะสัมมาทุกทุกท่านเทอญ